โอเค เห็นโลสบายดีบูเพื่อนวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม guardian Tales อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ในที่สุดตัวละครใหม่ก็เข้ามาแล้วแต่เราเพิ่งจะได้เข้ามาสุ่มนั่นเองทุกคนถือว่า ทำไมธาตุดินถึงมีแต่ตัวน่ารักวะทุกคน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคนเราไปดูกันหน้าตู้กันเถอะว่าน่ารักขนาดไหนไปกัน นั่นก็คือน้องอเมริสลูกสาวของมังกรนั่นเองทุกคนถือว่าความน่ารักแบบสุดยอดเลยทุกคนบอกเลยว่าโดนตกทุกคนนะถ้าเจอน้อง บอกเลยว่าธาตุดินมีแต่คนน่ารักน่ารักได้ดูสิ น้องทำมือแบบเมียว เป็นมังกรเนี่ยทำมือเมียวเอาอะ เจ้าของซองโดนตกแล้วทุกคนทำไงดีเราต้องจัดสิครับตัวละคร อย่างน้อยขอสุ่มได้ตัวละครน่ะน้องน่ารักดี และอาวุธคู่ใจของน้องคือเขี้ยวมังกรนั่นเองทุกคน ถือว่าน้องเป็นสายกองเล็บนะเนี่ย ถ้าเป็นพวกสายวงสายเวทหรือกระทานี่ก็น่ารักไปอีกแบบนะดูสิโห
Diez.
skill น่ารักอยู่นะ ต้องได้แล้วแหละทุกคนไม่ได้แล้วก็นั่นแหละ ต้องเอาให้ได้เนาะ อาลามันจะพูดทำทำเพลงนะทุกคนเรามาสุ่มกันเถอะเรามีสองหมื่นห้าพันนี่จะได้ไหมไป โลแรกลุย มาเลยไหม ชึบ โลแรกก็ต้องแบบ ประเดิมประเดิมมันเนาะหนึ่งทองอะไรหวังว่านะ อย่าหนึ่งทองแล้วกัน ชวบ สองทองว่ะถือว่า ไม่เหยียบหน้ากันเนาะ <laughs> เอาวะ ตู้แต่ละตู้ในแผ่นนี้คือแบบของดีมากทุกคน อย่างน้อยก็ถ้าใครไม่อยากได้น้องก็สุ่มปู่ได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าแบก the best of the bag เฮ้ ไปกันต่อโลที่สอง ชุบโอเคยังไม่มี เกมที่เรารัก ชุบชุบชุบ อันเซิร์นน้องอเมริส ชุบ ยังสองทองว่ะ กดต่อเลยละกันทีเพอ ชวบ <laughs> เอาว่ะไปเร็วมาเร็วจริงๆ อี พี นี้ ชุบ ชุบ โอ้โห เฮีย ครั้งแรกเลยนะเนี่ยได้ทองเยอะขนาดนี้ เปลี่ยนเป็นกล่องขาวได้ไหม ทองขนาดนี้เปลี่ยนเป็นกล่องขาวได้ไหมวะ อย่างน้อยก็ได้เศษเยอะเลยเนาะเออโอเคโอเค เออเฮ้ยไปเร็วมาเร็วจังเนาะ อี พี นี้เพชรจะหมดแล้วอะ ไปกันต่อที่โลที่สี่ซื้อ สเต็มขาว ไม่มาว่ะ เขาจะห่างหายกับสเต็มขาวนี่เกินไปแล้วเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาวะ โอ้สองกล่องครับ อย่างน้อยถ้าลุ้นเลทก็ยังมีอีกลุ้นหนึ่งกล่องอะทุกคน เอาวะอย่าหลุดเลทก็พอนะ อย่างน้อยขอเข้าสักจับรางวัลก่อนก็แล้วกัน มาทุกคนเรามาลุ้นกัน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย จับรางวัล อเมริสเถอะ ไหนเงาน้องวะ ไหนวะ อย่าหลุดเลทนะขอร้อง อุ้ย เจ็ด โอ้ น่ารัก เหี้ยได้มาแล้วเจส แล้วกล่องอีกกล่องหนึ่งตัวอะไรวะ อเมริสอีกตัวเหรอ อย่างน้อยก็ได้เศษอ่ะเนาะ ต้องเอาไปอวดหน่อยซะแล้ว ว้าว น่ารัก เอาเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เรายังไม่มีวะ สาวคาร์บอยเหรอ เอ้า เฮ้ย คารัม เออว่ะ เรายังไม่มีนี่ว่ะ แต่เรามีอาวุธ โอเค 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 เอาไว้ตีบอสทน้ำทุกคน ได้อยู่ อี พี นี้ได้อยู่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอาวะ หวังว่าอาวุธจะออกแบบนี้นะ ได้น้องมาแล้ว อเมริส ลูกสาวของมังกร โอเค เราไปกันต่อที่อาวุธกันเลย ไม่ต้องพูดมากครับ ก็แบบทุกคนจะเสียเวลาเนาะ ไปกันต่อเลย จุ๊บจุ๊บ อีกไม่กี่โลนี่จะได้ไหมอาวุธเนี่ย ได้เหอะ เนาะ ไป สเต็มขาว ชึบ เอาวะ ห่างหายกับสเต็มขาวโคตรนานเลยทุกคน เมื่อกี้คือแบบดวงดีสุดๆแล้วนะ สวป เอาวะ สามทอง อืม อย่างน้อยก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ดู ส่วนนี้ยังใช้ได้ผลเลยเนาะ ชึบ เป็นตัวละครลับ โอเค ได้แล้ว อเมริส อเมริส โอเค ต้องอัญเชิญเขี้ยวมังกรมาแล้วแหละ อเมริสจัง ฮะ อย่าหมดเยอะเลย ถ้าหมดเยอะไม่มีคอสตูมนะ สูตรอ้อมตู้ ไปหน้า โอเค อย่าเพิ่งไปสุด กลับคืน โอเค มา ไปกันต่อทุกคน ฮึบฮึบฮึบ ลุย แต้มขาวชวบไม่มาวะ อืม อาวุธนี่เลนนรกจริงๆนะทุกคน ทุกเกมเลยแหละ แต่เกมนี้ก็นั่นแหละ ยังมีความน่ารักอยู่ เพราะว่าเกมที่เรารักยังไงล่ะ ลุย ทีเผลอ เว็บ ไม่มาว่ะ เฮ้ย ขีดชึบ ชวบ โอ้โหหนึ่งทองมาแล้วทุกคน มาอีกแล้วหนึ่งทองมา อีกโลสุดท้าย สองดิรอบนี้เป็นสองโอเคสเต็มขาว ไม่เป็นไรยังมีโลปฏิหารอยู่อันเซิร์นเชี่ยวมังกร มาไหมเนี่ย ชวบ โอ้โห เริ่มมาแล้วไอ้เหี้ยหนึ่งทองไม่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 ไหวไม่ไหวสุด อ่า ค่ะ ไปไหมโอเค ต้องได้แล้วป่ะโลสุดท้ายต้องมีปาฏิหาริย์เลย วัน เดือนปีสเต็มขาว เกลือ เออใจแตกแล้ว ชึบ มีกรงเล็บทองสองอันด้วย เฮ้ยในที่สุดเราก็สร้างอำนาจนี้จนได้สินะทุกคน แล้ว เขี้ยวมังกรโอเค เขี้ยวอยู่ข้างล่างสุด ในที่สุดเราก็ใช้จนได้เฮ้ ไม่น่ารักไม่ให้นะเนี่ยบอกเลย นี่ไงเขี้ยวมังกรโอเค จบ จบแล้วทุกคน
Easy.
เอาล่ะไปยังไงกันบ้างทุกคนถือว่า อี พี นี้ กลางๆเนาะทุกคนก็ จะว่าเกลือก็ไม่เกลือเนาะแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ปลดสมุดและก็ได้น้องอเมริสมานะทุกคนถือว่าโอเคอยู่ ถ้าได้ก็จะโอเคกว่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือช่องของเราเป็นช่องเกมหากไปสุ่มเกมอื่นไปสุ่มเกมไหนอยากให้ไปสุ่มเกมอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ต่อไปแน่นอนแล้วเจอกันนะครับบาย เฮ้ยเกลือจริงๆ